สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาแชร์ trick ดีๆ ในการ capture screen งานผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome กันนะครับ สำหรับวิธีการเราจะทำผ่าน extension หรือส่วนขยายใน Google Chrome นะครับ ให้เราพิมพ์ตรงช่องค้นหา Google Chrome พิมพ์ไปเลยว่าส่วนขยาย จากนั้นให้เข้าไปที่ Chrome Web Store ตรงนี้นะครับ และมาพิมพ์คำค้นหาส่วนขยายตรงช่องนี้เลยนะครับ พิมพ์คำสั่งนี้ลงไปเลยนะครับ Full Page Screen Capture เราจะเอาส่วนขยายตัวนี้นะครับ จะมีชื่อว่า Full Page Screen Capture ให้เรามากดสีฟ้าเพิ่มในโคมตรงนี้นะครับ กด Add Extension สังเกตตรงนี้จะเป็นรูปกล้องถ่ายรูป แปลว่าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานในการ capture ได้เลย ข้อดีของส่วนขยายตัวนี้คือ มันจะสามารถแคปหน้าเพจทั้งหมดในหน้า Google Chrome ได้เลยนะครับ ซึ่งหากเรากด Capture ปกติ มันจะแคปเฉพาะหน้าจอที่แสดงผลอยู่เท่านี้นะครับ โอเคครับ อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับ สวัสดีครับ